ผมมาอัปเดตครับ รถ D segment แล้วก็รถไซส์กลางนะฮะ อย่างพวก Altis หรือ Civic นะฮะ มีทั้ง Camry มีทั้ง Accord ครับ จอดอยู่ตรงนี้มีมากกว่า ยี่สิบ คัน อัปเดตให้ทุกคันพร้อมกับบอก rate แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ ตรวจเช็คศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์ครับ ทุกคันออกรถกับผมไปบอกเลยว่า พี่ได้ดอกเบี้ยพิเศษทุกคันแน่นอนแค่ทำตามที่ผมบอก ใครสนใจดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปานเพชรยนต์รถมือสองนะฮะวันนี้นะครับผมมาอัปเดตรถที่สาขาสุวินทวงศ์นะฮะจริงๆรถเนี่ยก็สลับไปสลับมาแหละแต่ว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะ Altis ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ Camry จอดอยู่นี้ Accord จอดนี้ Civic จอดอยู่นี้ค่อนข้างที่จะเยอะ ก็เลยมาถ่ายทำให้พี่ๆได้รับชม จอดเรียงกันเป็นแถวแบบนี้ครับใครสนใจนะฮะเข้ามาหาผมได้เลยนะ ผมจะประจำการอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะพี่นะอยากได้รถคันไหนครับแจ้งได้นะฮะไม่ว่าจะเป็น Altis โฉม New โฉม minor change ฝั่งนู้นมีเยอะมากนะฮะเข้าใหม่เยอะเลย แต่ฝั่งนี้จะเป็นรถที่แบบว่าชงเสร็จแล้วเรียบร้อย พี่ท่านใดที่อยากได้รถไปใช้งานสักคันรีบติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับมีทั้ง Camry มีทั้ง Accord มีทั้ง Civic แบบนี้นะครับโฉม เอฟ ซี โฉมโฉม เอฟ ดี มีหมดนะฮะพี่ท่านใดที่อยากได้รถครอบครัวเอาขออภัยรถเก๋งไว้ใช้งานสักคันนะฮะรีบติดต่อมานะฮะติดต่อหาผมได้เลย สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีครับผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะครับอ่ะเพื่อให้เป็นการเสียเวลาครับซื้อรถกับผมผมมีการตรวจเช็คช่วงล่างให้กับลูกค้าเช็คช่วงล่างกับศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์ซึ่งเพชรยนต์มีไทยพัฒน์เป็นของตัวเองนะครับเป็นเพชรยนต์พัฒน์ นะฮะเป็นไทยพัฒน์ของตัวเองเราเสียตังค์ตรวจนะแต่ว่าเราตรวจให้ลูกค้าฟรีตรวจเช็ครถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการมีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับที่สำคัญยางสี่เส้นเนี่ยเปลี่ยนให้หมดถ้าป่ำถ้าถ้ายางมันต่ำปียี่สิบสองเปลี่ยนให้เลยหรือชำรุดเสียหายอาจจะสูงกว่าปียี่สิบสองแต่ชำรุดเสียหายผมก็เปลี่ยนให้ใครอยากได้แคมเปญดีๆแบบนี้รีบเข้ามาจัดและอีกหนึ่งแคมเปญก็คือแคมเปญของดอกเบี้ยครับ สองจุดสามเก้า เริ่มต้นนะฮะสูงสุด สามจุดแปดเก้า ได้เรทดอกเบี้ยนี้เฉพาะมาเซ็นที่เต็นท์นะฮะที่เพชรยนต์แต่นะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดและอยากได้เรทดอกเบี้ยนี้มีวิธีทำนะครับมีวิธีที่ทำให้พี่ได้เรทดอกเบี้ย สามจุดแปดเก้า เหมือนกันง่ายๆครับแค่ทำตามที่ผมบอกเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าสนใจอยากได้เรทแคมเปญดอกเบี้ยนี้นะครับโทรหาผมได้โดยตรงโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยผมยินดีให้บริการทุกท่านนะฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับวันนี้จะถ่ายให้พี่ได้รับชมประมาณสักสิบนาทีนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะกันที่คันแรกตัวนี้จะเป็น Toyota Camry ครับเป็น สองจุดสอง สองจุดศูนย์ รุ่น G นะฮะน่าจะได้ปี สองพันยี่สิบ นะสำหรับตัวนี้ครับเลขไมล์แสนสาม หกเก้าเก้าฟรีดาวผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทพี่ได้คันนี้ไปใช้งานสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายคันนี้ตอบโจทย์สนใจรีบเข้ามาทักทายกันนะฮะตัวนี้สวยจริงนะฮะแปดหกศูนย์ห้านะครับคันที่สอง Camry เช่นเดียวกันตัวนี้เป็นตัวท็อปภายในได้เป็นสีเบจนะฮะสีดำ ภายในเบจมีซันรูฟให้นะครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะฮะ สองจุดห้า Hybrid Premium แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเลขไมล์แสนหนึ่งปีสิบเก้านะฮะได้เป็นสีดำนะฮะแล้วก็ภายในได้เป็นสีเบจนะครับน้อยมากนะที่เพชรยนต์จะนำรถอ่าสภาพนี้มาขายก็คือสีสเปคนี้ครับมาขายคันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับทะเบียน สามสี่เจ็ดหก ตัวไฮบริดนะฮะสนใจรีบทักมานะคันนี้ครับรถ D segment เช่นเดียวกันครับตัวนี้จะเป็น Honda Accord ฮะทะเบียนหกศูนย์ห้าเป็น สองจุดห้าอ๋อขออภัย สองจุดศูนย์ Hybrid นะฮะ Accord นะฮะแต่ไม่ใช่ Hybrid Tech นะตัวรองท็อปตัวนี้มี Honda Sensing มาให้แล้วนะครับสเปคค่อนข้างครบครับแล้วก็สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายไฟ แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับคันนี้ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่นะครับบอกว่ามาจากคลิปนี้ผมปรับให้ลดลง สี่หมื่น เหลือ แปดหนึ่งเก้า นะครับแปดหนึ่งเก้า เท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นิดๆพี่ได้คันนี้ไปใช้งานเป็นสีบรอนซ์ดูแลรักษาง่ายนะครับในเรื่องในเรื่องส่วนของด้านหลังนะฮะด้านหลังเนี่ยก็จะมีนี่ครับ Toyota Camry ครับเป็น สองจุดห้า Sport นะตัวนี้อ๋อ สองจุดห้า จี นะครับขออภัยไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัยอีกที สองจุดศูนย์ รุ่น G ครับสีขาวนะฮะสีขาวนะฮะเมื่อกี้ผมดูล้อแม็กผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเป็น สองจุดศูนย์ รุ่น G สีขาวมุกนะครับปี สิบเก้า ไมล์แสนสองราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นิดๆนะฮะใครได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มคุ้มสุดนะฮะตัวนี้ สองจุดศูนย์ G นะครับและคันนี้จะเป็น สองจุดห้า Sport ครับกระจังหน้าจะต่างกันเพราะว่ากระจังหน้าตัวนี้มันจะเป็นโทนสีดำนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนครับมีให้ครบนะฮะแล้วก็ได้ตัวรถที่เป็นสีขาวราคาขาย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ซึ่งก่อนหน้านี้เขาขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมลดให้ สองหมื่น เฉพาะคลิปนี้ไม่แสนเดียวเองนะครับรถปียี่สิบเอ็ดนะฮะเหลือ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน ปลายนะครับและมีตัวรถ D segment ที่เป็นเบนซินล้วนใครชอบความเร็วความแรงนะฮะเครื่องยนต์พันห้าก็จริงแต่ได้ในเรื่องของความเร็วแรงนะฮะคันนี้เป็น Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ครับเป็น อี แอล Plus สีขาวมุกด้วยนะครับทะเบียน ห้าแปดศูนย์สี่ ฮะทะเบียนสวยฮะไฟหน้าได้เป็น แอล อี ดี นะครับรถสวยพร้อมใช้นะฮะเป็นโครงสร้างอของ Honda โดยตรงนะฮะไม่มีเปลี่ยนมาโครงสร้างเดิมแน่นอนครับไม่เปลี่ยนไฟหน้าไม่เปลี่ยนไฟท้ายแน่นอนรถปียี่สิบเอ็ดครับไมล์แสนสามราคาขาย เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน พี่ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ แล้วมาตรงนี้ครับผมจะมี Civic ให้พี่อีกสามคันนะฮะ Civic เอฟ ดี เอฟ ซี นะตัวนี้นะครับเป็นสีเทาดำนะครับสีเทาดำคันนี้นะครับหนึ่งอ่า หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับเป็น เอฟ ซี นะฮะได้สีเทาดำนะฮะตัวนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลปีสิบเก้าครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน บาทนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพัน พี่ได้เรทนี้ไปพี่ได้คันนี้ไปใช้ผมว่าคุ้มนะคุ้มเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนมีมาให้ไม่มีไฟตัดหมอกแค่นั้นเองนะครับในส่วนเรื่องของคันนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาดำแล้วก็สีบอลที่จอดเรียงกันอยู่นะฮะสีเทาดำคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เป็นตัว อี แอล ตัว อี แอล เนี่ยเป็นรองท็อปนะถ้าเปรียบเทียบกับตัว อาร์ เอส นะตัวนี้จะได้ตัวรองนะครับตัว อี แอล นะฮะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลปีสิบเก้านะครับสภาพค่อนข้างสวยเหมือนกันนะฮะปีสองพันสิบเก้านะฮะราคาดีนะทะเบียนขึ้นต้นด้วยสามเก้านะฮะ ห้าแส เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท อาจจะไม่ถึง เก้าพัน ปลาย เก้าพันหกร้อย ประมาณนี้นะฮะคันนี้ตัว อี แอล นะแล้วก็มีสีบรอนซ์ครับสีบรอนซ์ทะเบียน สี่เก้าเจ็ดศูนย์ นะฮะสี่เก้าเจ็ดศูนย์นะฮะสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายตัวนี้เป็นตัว อี แอล เช่นเดียวกันราคาเท่ากันนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นขออภัยครับเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน ปีสิบเก้าโหคันนี้น่าใช้กว่า สีดูแลรักษาง่ายนะครับ ใครสนใจนะฮะทักมานะครับทักมาเลยนี่สวยมาก นะครับนอกเหนือจากนั้นนะฮะของเราก็จะมีพวก Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G แบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันหกร้อย แปดพันเจ็ดร้อย นะนี่สวยๆทั้งนั้นตัวนี้จะเป็นตัว High นะครับตัว High นะนี่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสภาพสวย สามศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับทะเบียนนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนครับมีเรดาร์ให้โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ นะครับหรือจะเป็น หนึ่ง อ่า หนึ่งจุดแปด เอส หนึ่งจุดแปด Sport ตัวนี้ก็เป็นสีขาวสภาพสวยเช่นกันทะเบียนขึ้นต้นว่า สามเก้าหนึ่งศูนย์ ทะเบียนสวยนะครับทะเบียนสวยเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนแต่ไม่มีไฟตัดหมอกนะแม็กค่อนข้างที่จะแตกต่างนะครับแม็กค่อนข้างที่จะแตกต่างตัวนี้สีขาวมีนะครับสีดำเราก็มีนะฮะด้านหลังก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport เหมือนกันแม็กสวยๆนะฮะคันนี้ไมล์ เก้าหมื่น เองครับปี ยี่สิบเอ็ด นะราคาขาย หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พี่ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับรถสวยพร้อมใช้ด้านหลังก็จะมี หนึ่งจุดหก จี ครับที่ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น อ่าที่ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน บาทนี่ฮะสองคันนี้นะครับเป็นรุ่น G นะครับนอกเหนือจากนี้ผมมี Vios ที่ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน เท่านั้นนะครับและฝั่งนี้ก็จะเป็น Altis ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ Altis นะฮะ หนึ่งจุดหก จี หนึ่งจุดแปด Sport มีทุกรุ่นมีทุกสีนะครับพี่อยากได้คันไหนพี่เข้ามาหาผมนะฮะรับรองว่าจบแน่นอนแต่ว่านะครับซื้อรถกับผมได้แคมเปญพิเศษพี่ดอกเบี้ยนะฮะถ้าเกิดว่าอยู่อยู่อยู่แถวนี้เข้ามาหน้าร้านพี่ได้ดอกเบี้ย สามจุดแปดเก้า ซึ่งถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากนะครับป้ายแดงเนี่ยดาว สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า แต่เพชรยนต์นะครับสำหรับผมนะถ้ามาหน้าร้านได้ สามจุดแปดเก้า แต่นะครับลูกค้าท่านใดที่บอกว่าไม่สะดวกมา บอกเลยว่าทำตามที่ผมแนะนำครับพี่ได้เรทดอกเบี้ยนี้แน่นอนนะครับพี่ได้เรทดอกเบี้ยนี้แน่นอนพี่แค่ทำตามที่ผมแนะนำผมจะแนะนำให้พี่โหลดแอปนะครับก็คือถ้าพี่มีแอปอยู่แล้วนะฮะมันเป็นแอปธนาคารบางธนาคารนะเนาะถ้าพี่มีแอปอยู่แล้วพี่ไม่จำเป็นต้องโหลดนะฮะแล้วผมจะให้พี่ทำกรอกข้อมูลต่างๆซึ่งนะฮะมันจะโชว์ credit score ของพี่ว่าสามารถออกรถได้ไหมพี่พอสามวันหลังจากนั้นที่พี่กรอกข้อมูลเสร็จอัปเดตเอกสารให้ผมเสร็จพี่สามารถพี่จะรู้สกอร์ทันทีพี่จะรู้ได้เลยว่าพี่ออกรถได้หรือเปล่าผลอนุมัติจะมาทั้งทั้งที่พี่ยังไม่เซ็นเอกสารนะครับถ้าพี่สนใจพี่รีบเลยเพราะลูกค้าผมล่าสุดที่มาจากเชียงใหม่เขาทำแบบนี้ครับเบื้องต้นลูกค้าไม่มีแอปธนาคารธนาคารนี้ลูกค้าเข้าไปนะครับรอวันจันทร์ตอนนั้นจองมาวันศุกร์นะฮะแล้วเขาเน้นติดเสาร์อาทิตย์นะครับเขารอวันจันทร์เขาไปทำทำที่แอปธนาคารไปโหลดแอปพอไปโหลดแอปนะครับเขาก็โทรหาผมนะฮะแล้วก็ทำตามขั้นตอนแค่ห้านาทีเองนะครับสกอร์ออกปุ๊บไฟแนนซ์บอกว่าให้อัปเดตอัปเดตเอกสารตามที่แจ้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บลูกค้าอัปเดตมาวันถัดมาอนุมัติ อนุมัติเสร็จปุ๊บพี่ครับลูกค้ารับรถได้มาลูกค้าไม่ต้องเซ็นเอกสารด้วยซ้ำลูกค้ามาเซ็นเอกสารวันรับรถได้เลยนะครับอนุมัติตั้งแต่วันที่สิบสองแต่ว่าลูกค้ามารับวันที่ยี่สิบห้านะฮะลูกค้ามาจากเชียงใหม่นะครับซึ่งไม่สะดวกมาแต่อยากได้เรทดอกเบี้ยพิเศษมันต้องได้ทำได้เหมือนกันนะครับใครสนใจรีบทักมานะนะฮะเพชรยนต์รถทุกคันนะครับผมตรวจเช็ครถนะฮะให้อ่ากับศูนย์บริการไทยพัฒน์นะฮะเป็นศูนย์มาตรฐานเพชรยนต์มีไทยพัฒน์เป็นของตัวเองนะครับท่านใดที่อยากได้ รถสวยๆไว้ใช้งานสักคันนะฮะติดต่อมาเพชรยนต์จบแน่นอนครับพี่นะครับรับว่าการันตีวันการันตีหลังการขายใครสนใจรีบทักมาสภาพสวยๆเนี่ยทุกคันเลยนะครับเกรด เอ ทุกคันจอดอยู่ตรงนี้นะฮะบอกเลยว่าน่าใช้ทุกคันคุ้มค่าสุดๆสนใจรีบทักมาครับราคาดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆถ้าเกิดว่าพี่อยากได้คันไหนพี่แจ้งผมได้นะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ครับยินดีให้บริการทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกวันเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครสนใจรถมือสองนะฮะก็รีบติดต่อผมมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ